สวัสดีครับขนุน ต้นนี้นะครับ เป็นทองประเสริฐนะครับ แต่ว่าให้สามลูกที่ถ่ายครั้งแรกเนี่ยไม่ใช่ทองประเสริฐนะครับ เป็นต้นแม่นะครับ เนื่องจากว่าซื้อต้นนี้เป็น แบบต่อยอดมานะครับ ครั้งแรกเลยไม่ได้ใส่ เขาเรียกว่ากากอ้อยเนาะ ขนุนไม่ออกลูกครับ พอเราเริ่มใส่ กากอ้อยที่โคนนะครับ บำรุงโคน เอาเศษซากพวกหอยพวก เศษอาหารเนี่ยมาราดมาเท แล้วก็เอา ไอ้ชาดน้อยเขาเรียกชาดน้อยเนาะ มาทิ้งไว้ใต้โคนนะรอบรอบที่สามนะครับ รอบนี้รอบที่สาม ใบเงาใบมันออกลูกนะครับ ได้กินลูกไปแล้วนะครับ ฝากดูแลด้วยนะครับ